มาเด้อพี่น้องต้มอึ่ง
มาเด้อ
ต้มอึ่งนะครับ นี่
อึ่งอะไรคะอึ่งอึ่งเผาอึ่งยาง
อึ่ง อึ่งอ่าง
อึ่งอะไร
อึ่งโอ่งอันนี้คืออึ่งอ่างตัวตัวน้อยนะครับ
อืมมีไข่ไหม
ต้องเดี๋ยวต้องดูข้างใน ตัวมันก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ
ชูจับชู
ตัวมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้ด้านด้านตัวนี้ เตรียมครับ
ถ่ายรูปด้วยเนี่ยดูไม่แล้วดูมันไม่จับเขานอนอย่างเงี้ย
เราเหมือนซื้อมาโชว์
ไม่ดูมันมองหน้าดูมันนำปากดิ
เราเหมือนซื้อมาโชว์นะครับ
อ่ะยกยกกลางแขนมันอีก
ไม่ดูมันนำหน้าดิแบบ เหมือนร้องขอชีวิตดูทำหน้าดิ
โอ้คุณวีสาอะไรของคุณเนี่ยดูดูดูหน้า ดูหน้าอื่นมันเนี้ยเนี่ยก็ตัวก็จะเป็นแบบนี้
ดูหน้าเขาดิ จะกินเขาลงเหรอ
จริงๆอุ้ยจำได้นะคุณกิตกรตอนอยู่จังหวัดพิษณุโลกตอนเด็กๆน้อยอะไรเงี้ยเคยกินนะแม่เคยต้มอย่างเงี้ยต้มอึ่งอย่างเงี้ยให้กินพิษณุโลกก็กินนะแล้วมันช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยก็จะกิน
อืม
แต่วันเนี้ยโอ้ไม่ได้กินประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งครับเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินกัน
ได้กินอื่น
เดี๋ยวเราชิมน้ำมันก่อนเนาะ
อ่ากินน้ำนะ
เราลองชิมน้ำมันก่อนที่เป็นหม้อแบบร้อนๆมาแล้วก็เป็นน้ำมันนะครับ
บิ้วบิ้ว บิ้วก่อน
เอาตกลงน้ำมันหรือว่าน้ำอื่น
ได้น้ำต้มอึ่ง
น้ำต้มอื่น <laughs> เยอะนี้
ในน้ำมันก็จะมีเครื่องแกงมีแบบสมุนไพรแบบกลิ่นหอมอยู่นะ
อืม
เฮ้ยอร่อย
มีเดียนะล่ะ
อืมแต่น้ำมันอร่อยนะ
น้ำอร่อย
จริงๆน้ำมันอร่อยจริงนะแต่ว่า
เราเนื้อมันอ่ะ
มีโต๊ะที่เขาอยู่รอบบริเวณเขามองเห็นเมื่อกี้เรายกมาแล้วเขาแบบเบนหน้าหนีทำไมมันประหลาดขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยนะน้ำอร่อย อ่าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นมีตัวมันบ้าง
อ่า
ทีนี้เราจะดูว่ามีไข่หรือเปล่า
อุ้ยมีมีมี
มีปะ
เอาเอาซ่อมดิอาจารย์อุ้ย
ไม่เห็น
เอาวางวางบนจานไหม
เออเออ
เออวางจาน
เลื่อนกัน
ทำแบบชำนาญมากเลยเนาะ
ที่ชำนาญเพราะว่าเคยดู
มีไข่มีมีไข่ด้วย
โอ้
นี่ไข่มันเป็นแบบนี้
ผู้หญิงหลวง
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ย อุทานแบบว่า H E
เออมีไข่ด้วย
มีปะอันนี้เราเราลาดนี่เหรอครับใช่ไหม
ไม่กินเลยเลย ไม่ต้องราดกินเลย
กินแล้วก็ซดน้ำตาม
มันเคี้ยวเคี้ยวป๊อแปะป๊อแปะในปากอ่ะ
อ่าลองดู
ถึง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 
บอกว่าเป็นของแปลกเราจะไม่รีวิวก็เป็นไปไม่ได้นะเราต้องรีวิวเพราะ
เอาเอาน้ำใส่ช้อนสิ
อัน
ว่า
เอาน้ำใส่
ช่องทีวีหลายช่องมากเลย
อัน
แหมคุณต้องกินด้วยนะ
เออ
ดูการค้าเราดูนะครับอืม
เราดูรสชาติก่อนรสชาติ
อืมที่เราเห็นขามันเจงจางเจงจางพอมันเข้าไปในปากแล้วมันเหมือนมันกรอบ
ฮะ เออ
มันไม่มีก้างเลย
กระกระดูกมันในนั่นกระดูกมันมันกรอบอยู่แล้วกระดูกอ่ะ
กระดูกกระดูกอ่อนปะ
ส่วนตรงนี้มันเป็นไข่มันมันแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเหมือนที่พี่พี่บอก
เออ
มันก็จะมัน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 
มันมันใช่มันมัน
รสชาติมันก็เหมือนกินกบ
เออ แต่มันจะอร่อยกว่ากบ
อืม ถือว่าผ่านผ่านนะสำหรับผมอ่ะลอง
อ่าคุณหน่อยนะครับคุณหน่อย
เอาหน่อยลอง
คุณหน่อยจุติสารนะ
ฉันต้องกินด้วย